ก็วันนี้เราพูดเรื่องเทคโนโลยีกัน
ครับ
อ่าเทคโนโลยีมีข้อดีข้อเสียต่างกันเอามานำเสนอกันแบบเพลงอีเซล
เอาเพลงอีแซลนะ
ครับผม
อ่ะ
อ่าง เทคโนโลยีมากมีไปหมดนะ
แล้วไปหมด
นะจิ้มจิ้มกดกดนะรวดเร็วทันใจ
แล้วทันใจ
เมื่อก่อนตอนดึกหากว่าเรานึกหิวต้องทนท้องกิ่วออกไปไหนไม่ได้นะเดี๋ยวนี้โทรสั่งนะเขาก็เอามาส่ง
แล้วมาส่ง
ชอบเอาตามตรงนะสะดวกสบาย
แล้วสบายขอบอกตามตรงว่าสะดวกสบายว่าจะส่งข้อความจะถามมาทุกสุขสมัยก่อนนี่ต้องลุกขึ้นไปเขียนจดหมาย
แล้วสบาย เออ เออ เออ
หนทางก็ไกลกว่าจะไปส่งถึงเกือบสัปดาห์หนึ่งนี่กว่าจะถึงได้
ฮะฮะ ฮะฮะเออ ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ดีแท้ก็แค่เอานิ้วกดเอิงเอย
เออเอานิ้วกด
ว่าใกล้ไกลถึงหมดก็คุยแชทคุยไลน์
เออแล้วคุยไลน์มาไกลไกลถึงหมดไม่ว่าคุยแชทคุยไลน์สมัยก่อนนะนั่งเกวียนสมัยนี้นั่งรถ
แล้วคุยไลน์ อ่ะ
ให้เร็วปานลมกรดไม่ว่าไกลไกลอะมียวดยานเครื่องยนต์และมีถนนลาดยางเอิงเอย
เอ ยแล้วลาดยาง
นะทุกนาทีมีทางไปได้กันทั่วแดนไทยนะมีเครื่องบินนะบนฟ้านะสุดล่าก็ไปถึงเอิงเอ
เอิงเอ
ย
ยแล้วไปถึง
แล้วไปถึงหอบินตะบึงนะถึงเร็วทันใจ
เออแล้วทันใจว่าหอบินตะบึงถึงเร็วทันใจ
ทันใจ ฮะ ฮะฮะ ฮะ
ก็เดี๋ยววันนี้ฟังเพลงก็ไม่ต้องเปิดแผ่น
เออเป็นไง
ก็เพลงไทยหรือต่างแดนนะโหลดเอาก็ได้
อืม
เมื่อก่อนนี่ฉันฟังเพลงต้องใช้เทปคัสเซ็ตไอ้เพลงไม่กินเผ็ดนี่ผมยังจำได้
เออ เออ เออเออ
ก็ฟังไปรอบเดียวอะผมก็เก็บขึ้นหิ้งเออ
เออ เออ
แล้วคืน
แล้วคืนหิง
ไอ้ครั้นจะเอาไปทิ้งไอ้ผมมันก็เสียดาย
เอ
เอยแล้วเสียดาย
แล้วเสียดายครั้นจะเอาไปทิ้งในแกก็เสียดาย
เออ
แต่ว่าจะว่าไปเพลงนะไม่กินเผ็ดนะเอ
เออ
อ
เอยไม่กินเผ็ด
นะเพลงเขาดีเด็ดนะยิ่งกว่าเพลงใดๆอ่ะฉันซื้อเทปมาสิบกว่าตลับนะเอ
เออ
ออุดหนุน
แล้วตาหลับ
ปะแกะเทปออกมาครับเอามารองไข่ไก่ แล้วไข่ไก่
แล้วไข่ไก่ เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันนุ่มนะข้างในอ่ะ
เทปเขามีค่าเท่าฟางเหรอ
โอ้มันนุ่มนุ่มจริงๆนะพี่น้อง
มันนุ่มใช่ไหมไข่ไก่ไม่แตกเลย
เออ ไม่แตกเลยไม่บุบไม่กระเทาะไม่อะไรเลย
โอ้โหใช้ได้นานใช้ได้หลายหน
เลยแล้วต้องเนี้ยอีเทปอันนี้ด้วยเท่านั้นนะตลับอื่นๆเพลงอื่นๆใช้ไม่ได้นะ
ก็ต้องเป็นเพชรไม่กินเผ็ดเท่านั้น
เนี่ยไม่กินเผ็ดเท่านั้นแหละ
เคยลองเอาเอากระทงหลงทางทำไหม
เออเคยนะ
เป็นไง
ใช้ไม่ได้ผลแตกหมดแตกหมด
ใช้ไม่ได้อ๋อต้องเอาเพลงไม่กินเผ็ดเท่านั้น
ไม่กินเผ็ดเท่านั้นอ่ะ
อ้าวขอบคุณมหากับครูสแตมครับ
ครับผมครับครับ ครับผม
ต้องมาดูว่าวันนี้ครูสแตมครูมหาพาใครมา
คนต่อไปนี่ยังอายุน้อยอยู่เลย
อายุอะไรครับ
สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองแต่ว่าได้รับการการันตีด้วยถ้วยพระราชทานถึงเก้าใบแล้วโอ้โห
โอ้โห
นี่ไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับผม
ดีครับ
น้องอายครับผม มีของดีอะไรของราชบุรีแนะนำไหม
โพธารามมี
โพธารามมีค่ะ
ชูชีปลาเนื้ออ่อนอร่อย
อร่อย อร่อยอร่อย
ชื่อร้านลูกชื่อร้านอะไรลูก
ครัวครัวครัว
ครัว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 ลุงอะไรครัวลุงอะไร
อ๋อ
ครัวลุงอะไร
ครัวลุงแอดค่ะ
ครัวลุงแอ๊ะเออใช่อร่อยอร่อย
อะไร
เฮ้ยอะไรอร่อยเหมือนกัน